สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกๆท่านครับ คลิปนี้บ่าวมิตรก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าพหลโยธิน 24 นะฮะท่านผู้ชม ตึกข้างหน้าบ่าวมิตรบ่รู้ว่าตึกเป็นตึกหยังฮะท่านผู้ชมครับนะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ครั้งแรกนะที่บ่าวมิตรมานะท่านผู้ชมครับนะ ไป บ่าวมิตรก็จะพาท่านผู้ชมนะ ไปเบิ่งข้างล่างเนาะ ไปเบิ่งว่าตึกอีหยังเนาะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห พี่น้อง มุมเนี่ยก็ถือว่าเมืองไทยเนี่ยเจริญอีหลีนะ โอ้โห ตรงนั้นก็จะเป็นสกายวอล์กพี่น้องนะ อันนี้จะเป็นโรงแรมนะท่านผู้ชมครับ เห็นบ่พี่น้องนะ โอ้โห น่าจะเป็นสระน้ำนะ สระว่ายน้ำอยู่ อันนี้มันยื่นออกมานะพี่น้องนะ เพิ่นเฮ็ดยื่นออกมานะ ไปรับชมข้างล่างกับบ่าวมิตรเลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับ รูปทรงคล้ายๆกับช้างนะ เท่าที่บ่าวมิตรดูนะท่านผู้ชม คล้ายๆกับช้างนะ หรือว่าเพิ่นเรียกตึกช้างบ่เนาะตึกนี่ อันนี้จะเป็นคอนโดห้องเช่าหรืออะไรสักอย่างนะ หรือว่าเป็นออฟฟิศนะท่านผู้ชม ไปรับชมกับบ่าวมิตรเลย อันนี้เป็นชื่อตึกจริงๆฮะ ตึกช้างจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ แต่บ่าวมิตรหาทางเข้าอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นคอนโดอะไรสักอย่างนะฮะท่านผู้ชม ไป ที่ครับท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็มาฮอดสี่แยกรัชดานะท่านผู้ชมครับเนี่ย มาถึงสี่แยกรัชดาแล้วเนาะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าบ่าวมิตรก็เข้าไปบ่ได้นะท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่ท่านผู้ชม ตึกช้าง น่าจะเป็นออฟฟิศส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะ เขาจังบ่ให้เข้านะ บ่าวมิตรหาทางเข้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะครับผม ตรงสี่แยกนะฮะท่านผู้ชม ว้าว ท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่บ่าวมิตรมาสัมผัสนะฮะ บ่าวมิตรได้เห็นแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องนะ เพราะว่าเข้าไปบ่ได้นะท่านผู้ชมครับ ทรงก็เหมือนช้างนะ รูปทรงนะฮะ ไป บ่าวมิตรจะเดินข้ามถนนนะท่านผู้ชม เป็นคลิปสั้นๆนะฮะท่านผู้ชมครับ อยู่ข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS วิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับนะ อันนี้แยกรัชดาพี่น้องเอ้ย เห็นได้ว่า โอ้ตึกเนี่ยก็ใหญ่โตมโหฬารนะฮะท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกที่บ่าวมิตร มานะ มาดูตึกช้างนะท่านผู้ชมครับนะ อันนี้เป็น ถนนรัชดา ที่ตัดกับ ถนนพหลโยธินนะท่านผู้ชมครับ นะ ผู้อยู่ด้านหน้าบ่าวมิตรก็บ่รู้ว่าตึกหยังนะท่านผู้ชม คลิปนี้บ่าวมิตรก็จะถ่ายแบบสั้นๆ เพราะว่าบ่าวมิตรว่าจะไปถ่ายอยู่ที่ตึกช้างนะท่านผู้ชมครับ เห็นแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาแล้วท่านผู้ชม นะ ท่านผู้ชมไปเดินต่อ โอเคครับท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็จะขอจบคลิป นะฮะ แบบสั้นๆนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่า กำลังมาครั้งแรกนะฮะท่านผู้ชม อยู่ไกลนะ มองไปไกลๆยิ่งเหมือนนะฮะท่านผู้ชม เหมือนช้าง เสียดายนะ เข้าไม่ได้นะท่านผู้ชม น่าจะเป็น ออฟฟิศส่วนตัวนะท่านผู้ชม